ลูกค้าคะทำไมต้องใช้ครีมบีควอล่ารู้ไหม ถ้าลูกค้านะคะยังประสบปัญหานี้นะคะ มีสิว ผิวแพ้ง่าย ผิวหน้าบอบบาง เป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ลูกค้าต้องลองใช้ แล้วเป็นคนแพ้ง่ายมากๆ ก็ต้องลองใช้นะคะ กับครีมตัวนี้เลย ครีมบีควอล่านะ ตัวนี้นะคะสารสกัด สิบสี่ ชนิดลูกค้าในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีด้วยกัน สอง ขนาดค่ะ มีขนาด สิบห้า กรัม สี่ร้อยห้าสิบ บาท ขนาด สามสิบห้า กรัม ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ทั้ง สอง ขนาดพี่ดาวส่งฟรีให้นะคะ หากลูกค้านะคะเป็นคนที่รู้ตัวว่าผิวแพ้ง่ายนะลูกค้า ลองเปิดใจนะคะ กับครีมบีควอล่าหรือลูกค้าที่มีผิวหน้าดีอยู่แล้วก็ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของผิวหน้าลูกค้าที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำไม่สม่ำเสมอนะคะ ผิวหน้าแพ้ง่ายนะลูกค้า เป็นคนที่ ขี้เกียจทาครีมหลายตัวแนะนำเลย เพราะว่าส่วนผสมเขาเยอะมากนะคะ สิบสี่ ชนิดเลย น้อยครีมที่จะให้มาเยอะขนาดนี้ พี่ดาวก็เลยใช้มา แปด ปีแล้ว แล้วก็ผิวหน้าได้ดีกับตัวนี้เลย อันนี้ยอมรับเลยว่าดีจริงๆนะคะ ลองเปิดใจนะคะกับครีมบีควอล่า โอเค